ผีกะเนี่ยแหละเป็นผีที่มีลักษณะผสมกันหลายอย่าง
อา
เป็นผีที่ให้คุณให้โทษ มีความเป็นผีบรรพบุรุษด้วย ก็คือ
อ๋อ
อืม
มีการสืบตระกูลการเลี้ยงกัน
อ๋อ
อย่างสมมติในตระกูลตระกูลหนึ่งเนี่ย
อา
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเลี้ยงผีกะกันลงมาหลายชั่วอายุคน รุ่นลูกรุ่นหลานก็รับสืบทอด
อ๋อ
โดยจะสืบทอดทางฝ่ายผู้หญิงก็คือมักจะเป็นลูกสาวไม่คนโตก็คนเล็ก
เฮ้ย เออ
อืม
นะครับ รับเลี้ยงผีกะต่อไปเรื่อยๆ มันมีความใกล้เคียงกันมากระหว่างผีปอบกับผีกะ
อืม
คือเราจำว่าผีปอบเนี่ยกินของคาว
อา เครื่องใน
สดๆดิบ
ตับไตไส้พุง
เลือดอะไรต่ออะไรที่เป็น
อืม ๆ
เออ
ของเสียของเน่าอย่างเงี้ย
อะฮะ
ผีกะก็กินแบบนี้เหมือนกัน
อืม
อ๋อ
ที่เราบอกว่าเลี้ยงผีเนี่ยเลี้ยงกันอย่างน้อย สองสาม ปีหน
อา
ใครมีกำลังทรัพย์พอก็ปีละหนไปเลย แต่ถ้าเกิดไม่เลี้ยงนานๆเข้าเนี่ย
อืม
วิญญาณเขาจะอดอยาก
อ๋อ
แล้วพออดอยากเนี่ยก็ต้องออกหากินเองตามทุ่งตามท่าของกินก็อาจจะไม่ดีเป็นของเน่าเสีย
อ๋อ
เป็นพวกเลือดเลือดของสดของคาว
อืม
ก็จะกลายเป็นผีกละ กละยังไงก็คือกินอย่างตะกะตะกาม
เออ
อ๋ อ ผี ผีกะจริง
เออ
ๆ มันก็คือเหมือนเขียนด้วย กอไก่ ลอลิง สระอะ เป็นผีกละ ตะกละ ใช่ไหมอืม
ใช่ครับ หรือจะเขียนกอไก่สระอะก็ได้เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันอืมๆ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องความเชื่อ ซึ่งต่อให้เป็นผีกะแล้วเขาก็ยังเลี้ยงกันอยู่
มันก็พูดได้เนาะ เพราะว่าจริง ๆ เขาก็เป็นเหมือนบรรพบุรุษเราอะเนาะ
ซึ่ง
เขามีความเป็นเหนือธรรมชาติอยู่นิดหนึ่ง
มี
ถ้าเลี้ยงเขาดีเขาช่วยเรามีเสน่ห์
อืม
เสริมเสน่ห์ให้เราได้
อือ ๆ
อ่า
จริง ๆเออ
ใช่เลยครับ ซึ่งมันมีวิธีสังเกตด้วยนะว่าบ้านไหนเลี้ยงผีกะแบบเนี้ย
เออ ยังไงอะ?
เออ
ให้ดูทุ่งนาบ้านนั้น
อา
เออ
คือคนทางล้านนาเนี่ยเขาทำนากัน บ้านไหนก็ตามที่เลี้ยงผีกะแล้วเลี้ยงอย่างดีนะครับ ให้สังเกตนาเลย นาจะอยู่ที่ลุ่มอยู่ที่ดอน ฝนจะตกฝนจะแล้งแค่ไหน แมลงจะลงแค่ไหน นานั้นจะอุดมสมบูรณ์ได้ข้าวดีทุกปี
อ๋อ
อื ม
อันนี้เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของคนทางล้านนาด้วย
อืม
คือต่อให้กลายเป็นผีกะไปแล้วเนี่ยเขาก็จะยังดูแลลูกหลานอย่างดีอยู่เหรอ
ก็ยังดูแลอยู่ แล้วแต่ก็ในทำนองเดียวกันต่างตอบแทนด้วยนะ
เออต้องดูแลเขาด้วย
อาๆ อา
ก็ต้องดูแล
เอ
ๆ ๆ
เขาด้วยเหมือนกัน
อ